สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของหัวเว่ยนะคะเครื่องนี้เป็นหัวเว่ย Y7 2019 นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่จะต้องเรียบๆนะคะ แต่เนี่ยแบตเตอรี่มันบวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่บวมมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ นี่ มันจะบวม แล้วก็เป็นรอยขรุขระแบบนี้นะคะ อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปมันก็จะไม่บวมจนดันฝาหลังออกมานะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตของหัวเว่ย Y7 2019 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ